หน้าอินเดียเพราะว่าน่าจะออกพลตะหน่อย
หน้าอินเดียก็สร้างประมาณ สี่พัน องค์นะครับก็จะเล่นหาง่าย
ครับ ครับเป็นต้นตำรับของกริ่งของวัดสุทัศน์นี่คืออ่าใช่
นะครับ ของวัดสุทัศน์ครับแล้วก็ถ้ากรรมการที่มาร่วมสร้างพระกิ่งหน้าอินเดียก็คือจะจะแจกกิ่งหน้าไทย
อ่า
สร้างห้าร้อยองค์นะครับ
ครับ อันนี้หน้าไทย คือที่เขาเรียกตามชื่อก็คือดูตามหน้าทรง
ใช่ครับ
อ่าครับ อ่า
อันนี้ก็จะมีในรายการประกวด
ครับ
ครับ แต่ถ้าลึกกว่านี้ก็จะมีที่ล้ำค่าแต่แต่ส่วนใหญ่เราก็ยังเข้าไม่ถึงตรงนั้น
อืม ครับผมอืม
เพราะจำนวนจะสร้างน้อยหน่อย
แล้วอีกองค์หนึ่งฮะ
อันนี้ก็จะเป็นพระสุนทรีวาณีของท่านเจ้าคุณศรีครับ
ครับ โอ้
เป็นพระเป็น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 แบบคล้ายๆนางฟ้าที่มี
โอ้ อ่ามีเหมือนมีช่อด้วยไหมฮะ
มีศิลปะ สวยงามจะตอกมอคอ
อ่า อืม
ด้านหลัง นะครับ
องค์แบบนี้จะไม่ค่อยได้เห็น
หาหายากเหมือนกันนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นหมุนเวียน
องค์ไหนที่เป็นพระกิ่งน้ำท่วมนะฮะ
กิ่งน้ำท่วมตรงนี้ครับ
ทำไมเขาเรียกพระกิ่งน้ำท่วม
เจ้าคุณศรี น่าจะช่วงที่แบบเหมือนช่วงน้ำไม่ท่วมมาจนพอมาถึงอุโบสถแล้วอยู่หยุดเลยทำเทอะไรเงี้ย
อ้าว โอ้โหเขาก็เลยเรียกชื่อท่าน
น้ำก็ไม่ท่วม ในช่วงน้ำท่วมตอนนั้น
อ๋อโอเค อ่ะแล้วอีกองค์หนึ่งเป็น
แล้วองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ฐานไข่ปลาแต่ว่าพิเศษคือมี
มีช่อ
มีช่อมาด้วยปกติจะไม่ตัดไปหมดแล้ว
อ่า อ๋อใช่ใช่โอ้โหนี่
ช่อเดิมมาเลย
นี่เดิมมาก <laughs> มีช่อด้วยอ่าก็เลยต้องทำตลับที่ cover ช่อแบบนี้อ๋อ
ครับ ผมก็ชอบไป
อ่า โอ้แต่
แปลกดีครับองค์นี้
อ่าแต่องค์นี้เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บล็อกไว้เนาะ
ครับ
อืม